ลมหายใจ หมุนไปในทุกวัน อาจดูว่าไม่สำคัญ เรานั้นลองมองให้ดี ทุกวินาที ล้วนมีพันเปลี่ยน เวลาว่ายเวียน เกินรับรู้ไว้ด้วยใจ สติจงมาสติมา ใช้สติแก้ปัญหา รับและรู้ไว้ทั้งกายและใจ ระลึกเอาไว้ทุกช่วงเวลา มองให้เห็นสิ่งที่เป็นด้วยดวงตา สติมา สติมาเกิดปัญญาดับปัญหาพาสุขใจ
ตอนสนทนาภาษาใจ
ขอบคุณศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกท่านที่มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นการจัดงานวันสันติภาพเพื่อชุมชนในครั้งนี้ งานปีนี้จะพิเศษกว่าทุกปี เพราะเราไม่ได้มีแค่การสังสรรค์กัน แต่เรายังจะมาส่งเสริมทำให้ชุมชนของเรามีแต่สันติภาพ คนในชุมชนรักและสามัคคีกัน อันจะนำมาซึ่งความสุขของทุกคนในชุมชนเราตลอดไป นอกจากนั้นเรายังจะได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วย โดยรายได้หลักหลังหักค่าใช้จ่ายของทางสมาคมศิษย์เก่า จะมอบให้กับทางโรงพยาบาลแสงธรรม เพื่อสนับสนุนโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ รวมใจให้เพื่อน
ถ้างั้นงานครั้งนี้จะต้องยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง จะได้ระดมเงินมาให้ได้มากที่สุด
ถูกต้อง รูปแบบงานต้องเจ๋งคนจะได้มาร่วมงานกันเยอะๆ
อีกแค่เดือนเดียวก็ถึงวันงานแล้วอ่ะ เราคงต้องรีบช่วยกันคิดว่ารูปแบบงานจะเป็นยังไงดี
ผมมีไอเดีย ธีมงานปีนี้คือยอดมนุษย์5สี เจ้าสัตว์ประหลาดถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องกลับคืนสู่โลกของเจ้า
<laughs> ขึ้นสู่โลกไหนล่ะ ข้ามีหลายโลกจากความดันเบาหวานหรือว่าโรคเกา <laughs> แต่เอาเป็นว่าพวกเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เจ้าพวกมนุษย์ห้าสี
ถ้าไม่ยอมก็ต้องเห็นดีกันรวมพลังยอดมนุษย์5สี
ฮะ ข้าไม่กลัวหรอก มีทีเด็ดอะไรปล่อยมาให้หมก บอกหรือยัง ถ้าพวกเจ้าไม่บอกแต่ข้าบอกเลี้ยว ลากอกชาวโลก
<laughs> เจ๋งป้า
ไล่ไงล่ะตอนเหล็กแกเล่นเป็นยอดมนุษย์สีแรงอยู่คงเลียวเลย ตอนนี้ก็ยังเป็นอีกแล้วว่าล่ะ
เอ็งน่ะเหรอ
นี่อ้วเองเหรอ ไม่ คิดอะไรไม่ไล่เรื่อง
<laughs> ว่าของข้าไม่ได้เรื่องแล้วเอ็งมีไอเดียอะไรฮะอาตือ
มีสิงานปีนี้จะมีชื่อเก๋ๆว่าสันติภาพต้องเลิงรวยท้อง แทนที่จะเลี้ยงกันแบบทุกปี ก็เปลี่ยนมาเป็นออกล่าง เน้นแต่ของอร่อยอร่อยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง สันติภาพก็ต้องเดินด้วยท้อง เพราะถ้าคนเราหิว สันติภาพจะไม่เกิด และที่สำคัญจุกเล็งอยู่ที่ข้าวหน้าเป็กล่างเฮียตือ ไม่แค่นั้นยังมีแข่งกินข้าวหน้าเป็กด้วยในชื่อว่าอร่อยสเปกใครกินข้าวหน้าเป็กได้เร็วที่สุดเยอะชามที่สุดรับรางวัลไปเลย
พอเลย ความคิดของเองเนี่ยนะอาตือ มันไม่ได้เรื่องยิ่งกว่าไม่ได้เรื่องซะอีก
อ๋อ
ไม่ได้เรื่องที่สุดในโลก ต้องยอดมนุษย์ห้าสีซี่ เจ๋งกว่ากันเยอะ
ยังไงอ้วกก็ว่าไอเลียอ้วนเจ๋งกว่า
ยอดมนุษย์ห้าสี
สันติภาพต้องเริ่มด้วยท้อง
สันติภาพต้องเดินด้วยท้อง
ยอดมนุษย์ห้าสี
อ้าวสับกันซะแล้ว
ก็ชนะนะสิ พูดมากจนว่างงไปหมดเนี่ยอ่ะ
แกว่าใครพูดมาก
ทุกคนฟังก่อนทุกคน
โอ้ย พอได้แล้ว พวกเองเนี่ยเถียงกันมาตั้งแต่เด็กไม่เลิกเถียงกันสักที เอางี้ฉันสรุปให้เอง เอาเป็นยอดมนุษย์ห้าสีต้องเดินด้วยท้องเพื่อสันติภาพดีไหม
ไม่
เอาทีแบบนี้ละความคิดเห็นตรงกันเชียว
จ้ะจ้ะจ้ะงั้นก็ตามนั่นแหละ เฮ้ย เอาแล้วไงตั้งแต่เด็กจนโตเลย
สรุปว่าไม่มีข้อสรุปว่ารูปแบบงานศิษย์เก่าปีนี้จะเป็นยังไง
ก็ใช่นะสิ จนป่านเนี้ยพ่อฉันกับเตี่ยหมียังไม่คุยกันเลย
ทุกคนก็เลยได้แต่รอรอรอ แต่ยิ่งนานไปเวลาเตรียมงานก็ยิ่งน้อยลงอะ
มาลีกลุ้มใจมากเลยอ่ะเนสติมา ทางโรงเรียนให้เราช่วยกันประชาสัมพันธ์ แต่รูปแบบงานยังตกลงกันไม่ได้เลย
เอางี้แล้วกัน ในเมื่อเวลาเหลือน้อยแล้ว เราก็ประชาสัมพันธ์นำร่องกันไปก่อน ทุกคนจะได้รู้ว่ามีงาน
งั้นเราต้องทำยังไงอะ
ขออาตมาคิดแป๊บ
คิดได้ยัง
คิดออกแล้ว แทนที่จะไปบอกทีละบ้าน ให้ทุกคนรู้ว่าจะมีการจัดงาน ก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์
พร้อมแล้วไปกัน
ไป
นานแค่ไหนแล้วที่ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันไม่ได้ร่วมสังสรรค์กัน ได้ร่วมวงเมาเรื่องสนุกสนุกๆที่สำคัญยังได้ร่วมทำบุญกัน และครั้งนี้ทุกคนจะได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน คือการสร้างสันติภาพให้ชุมชนบ้านเรา และไปเจอกันให้ได้นะคะในงานวันสันติภาพเพื่อชุมชน งานเดียวที่จะได้ทั้งอิ่มหนำและร่วมทำบุญไปพร้อมกัน สุขสันต์บันเทิงเริงใจ และได้บุญไปเต็มๆแบบนี้ พี่ๆศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจะพลาดได้อย่างไรกัน
เท่ากับว่าตอนนี้เราทำสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว
ถูกต้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ต้องให้พวกผู้ใหญ่ตกลงกันให้ได้ว่ารูปแบบงานจะเป็นยังไง
คงต้องฝากโยมต้องกับโยมหมีแล้วล่ะ หาทางให้โยมชนะกับโยมตือหันมาคุยกันให้ได้
ไม่ต้องห่วง ต้องสักอย่างแค่พูดคำเดียวพ่อก็เงียบฟังแล้ว
ใช่ อย่างป้านะต้องเจอหมี เตรียมฟังข่าวดีกันได้เลย
ให้ไปพูดกับอาตือเนี่ยนะ เรื่องอะไร มันต่างหากที่ต้องมาหาพ่อ พ่อไม่ใช่คนมีปัญหา มันนั่นแหละชอบสร้างแต่ปัญหา
เอา
อาหมีเรื่องไม่ต้องยุ่ง นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่ เดี๋ยวเตือนจัดการเอง
เฮ้ยโธ่
เงียบจริง ๆ ด้วยแต่ไม่ใช่พ่อหรอกนะ ต้องเอง
แค่ง้างปากจะพูดป้าก็ใส่เป็นชุดๆๆๆเลยอะ
ว้าแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ อีก3 วันก็จะถึงวันงานแล้วด้วย
ถ้าโยมชนะกับโยมตือตกลงกันไม่ได้ ให้โยมผู้ใหญ่คนอื่นๆ ช่วยกันตัดสินใจไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก พ่อฉันไม่ยอมแน่ ยิ่งปีนี้เป็นกรรมการจัดงานด้วย
ป้าฉันก็เป็นหัวหน้าฝ่ายสถานที่
ว้า งั้นก็แย่นะสิ
ใจเย็นๆนะคุณ ยังไงงานนี้ต้องสำเร็จแน่
จะสำเร็จได้ยังไงล่ะคะ แม่งานหลักสองคนยังทะเลาะกันไม่เลิกเลย
โยมยาดาครับ อาตมาว่าเรารอไม่ได้แล้วล่ะ เริ่มจัดสถานที่กันเลยเถอะครับ
ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องไปรอสองคนนั่นแล้วอะนะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่พอใจกันขึ้นมาล่ะคะ
ในฐานะลูกผมรับผิดชอบเองครับ
ผมด้วย
แน่ใจเหรอ คราวก่อนทำเละมาทีแล้วนะ
เวลารีบเร่งแบบนี้ เราต้องใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วล่ะ
งั้นไปดูที่ห้องเก็บของของโรงเรียนกันดีกว่านะจ๊ะเด็กๆ เผื่อว่าจะนึกอะไรดีๆออก
แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะใช้อะไรบ้าง
นั่นดิ เดี๋ยวก็เหนื่อยฟรีหรอก
น่ายกไปก่อน เดี๋ยวเนียนสติมาก็ช่วยพวกเราคิดเอง
เอางั้นเหรอ ฮะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรนิ่มๆนะ
อาจจะเป็นขนมก็ได้นะเนี่ย
ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลย
1 2ต้องเป็นนี่แหละทุกคนดูนี่
อะไรเหรอต้อง
โหเด็ดนะภาพประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย
วิธีนี้ต้องได้ผลแน่ ทุกคนพร้อม
พร้อม
เอาเลย
ล่วง
ใครนะใครเป็นคนทำเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใครเป็นคนทำเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะหยุดทุกคนหยุดไล่หยุดเลี้ยวนี่
งานใหญ่ขนาดนี้ใช้ของพันนี้ทำได้ยังไงทำไมไม่ปรึกษากันก่อน
แล้วพวกเองเคยโผล่มาให้คำปรึกษากันบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่สงล่ะว่าห้ามจัดงานถ้าไม่ทำตามไอเลียว่า
ไอเดียเองมันเชยบรมต้องไอเดียฉันถึงจะโอเค
ไม่โอไม่เคอะไรทั้งนั้นแหละถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องจงต้องจัดยกเลิกให้หมด
ไม่จัดก็ไม่ต้องจัด พ่อกับลุงเคยทำอะไรบ้างนอกจากทะเลาะกัน
ใช่แล้วบอกว่าผู้ใหญ่จะจัดการกันเองแต่ไม่เห็นจะทำอะไรเลยพอคนอื่นทำก็ทำมาเป็นห้าม
อ๋อ
อาหมีพูดอะไรเนี่ยว่าเป็นเตี่ยลื่น
ฉันเป็นพ่อแกนะต้อง
โยมตือโยมชนะ เป็นพ่อก็สมควรเป็นตัวอย่างให้ลูกๆไม่ใช่เหรอ นี่ตรงกันข้ามเลย เด็กๆต่างหากที่น่าจะเป็นตัวอย่างให้พวกโยมมากกว่า โยมตือ โยมชนะ อาตมาขอถามหน่อยได้ไหมว่า โยมสองคนกำลังทำอะไรอยู่
ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เลยมีปากเสียงกันนะครับหรือเรียกว่าทะเลาะกันครับ
แล้วรู้ไหมเราจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร
เราต้องการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นกับชุมชนของเราครับผมต้องขอโทษครับหลวงตาผมคิดแต่จะเอาชนะจนลืมไปว่างานนี้เป็นงานเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง
ผมก็ต้องขอโทษเหมือนกันครับจริงอย่างที่อาหมีกับต้องพูดพวกผมไม่ได้ทำอะไรเลยขณะที่ของอื่นช่วยกันเต็มที่
ขอโทษนะทุกคน
พวกก็ขอโทษเหมือนกัน
ขอโทษนะอาตือ
พวกก็ขอโทษด้วยอาชานะ
ผู้รู้เรื่องกันแล้วงั้นมาเตรียมงานต่อกันเถอะ
ได้สิว่าแต่รูปแบบงานจะเอายังไงเอาของฉันหรือว่าของอาตือ
ไม่ใช่ทั้งสองแบบแหละครับพวกเด็กๆเรามีไอเดียใหม่ที่รับรองว่าทุกคนจะต้องชอบ
ทุกคนจำรูปนี้ได้ไหม
ที่เราพยายามเสนอไอเดียจัดงานโรงเรียนให้กับหลวงตาฟังไง
เสียลายสุดท้ายก็ไม่ได้จัด
ใช่แถมทำร้านหน้าศาลาเลอะไปหมดโดนดุซะไม่มี
โยมลองดูทางนี้สิ
นี่มันไอเดียจากงานที่เราเคยคิดกันต้องเหล็กนี่นะ
ใช่เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเลย
เจ้าเด็กพวกนี้
เร็วเถอะค่ะพวกศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเริ่มมากันแล้ว
ดีจังเลย ในที่สุดความฝันในวัยเด็กของพวกเราก็เป็นจริงสักที
โยมแม่ครับวันนี้อาตมาได้เรียนรู้เรื่องสำคัญว่าการแก้ปัญหาด้วยการเอาชนะกันนั้นไม่อาจจะแก้ปัญหาใดๆได้เลยความรุนแรงไม่ใช่หนทางแห่งสันติภาพสันติวิธีคือจุดเริ่มต้นของสันติภาพสันติภาพเป็นทั้งหนทางเป็นทั้งกระบวนการและเป็นทั้งจุดหมายแต่การหันหน้ามาพูดกันด้วยเหตุผลคือทางออกของทุกปัญหาสันติวิธีคือจุดเริ่มต้นของสันติภาพ
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและจำจึงทำไม่พลั้งไปเพราะถ้าเราพลาดพลั้งใจจะสุขได้อย่างไรมีสติคงไว้สติมาปัญญา สติสอนให้เราพึงกระทำในชาวปัญญาจะนำพาทุกสิ่งผ่านไปด้วยดีให้ชีวิตเรานี้ได้มีสุขทั้งกายใจ เพียงสติ คงไว้สติมาปัญญา สติจงมาสติมาปัญญา